ตามสัญญาณเตือนว่าเราควรเปลี่ยนที่นอนได้แล้วฉบับสังเกตตัวเองค่ะ โดยปกติทั่วไปแล้วอายุการใช้งานที่นอนจะอยู่ราวๆ 7-10 ปีค่ะ แต่มันก็ไม่เสมอไปนะ เพราะว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆ ที่บ่งบอกว่าเราควรเปลี่ยนที่นอนได้แล้ว วันนี้นกเลยพาไปดู 3 สัญญาณที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราควรจะเปลี่ยนที่นอนค่ะ ข้อที่ 1 ตื่นมาพร้อมอาการปวดหลังและปวดเมื่อยตามร่างกายเป็นประจำค่ะ
หากคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้าแล้วมักมีอาการปวดหลังหรือปวดตามข้อต่อบ่อยๆ อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าที่นอนที่เราใช้อยู่อาจจะไม่เหมาะกับสรีระร่างกายของเรา
ข้อที่ 2 ภูมิแพ้
ที่นอนบางประเภทสามารถสะสมสารก่อภูมิแพ้ได้รวมทั้งเชื้อราและไรฝุ่นซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้หรือโรคหอบหืดรุนแรงขึ้นได้ และถ้าคุณเป็นคนที่ทำความสะอาดและดูดฝุ่นที่นอนอย่างถูกต้องแต่ยังพบว่าเป็นปัญหาอยู่นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณค่ะ
ข้อที่ 3 หลับยากค่ะ
หากคุณทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยร่างกายพร้อมพักผ่อนเต็มที่ คุณพยายามเข้านอนแต่หัวค่ำแต่ก็ไม่สามารถหลับได้ พลิกตัวไปมาจนดึกดื่นใช้เวลานานกว่าปกติ อาจจะเป็นสาเหตุสัญญาณที่บ่งบอกว่าที่นอนที่ใช้อยู่อาจจะไม่เหมาะกับคุณค่ะ
สุดท้ายต้องมีวิธีการสังเกตตัวเองได้ง่ายๆค่ะ ก็คือการเปลี่ยนสถานที่ที่นอน ไม่ว่าจะไปนอนบ้านพ่อบ้านแม่ หรือว่าจะไปนอนโรงแรม แล้วก็ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าอาการเหล่านี้มันหายไปหรือไม่ ถ้ามันหายไปก็แสดงว่ามันเกิดจากที่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราควรเปลี่ยนที่นอนนั่นเองค่ะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนที่นอน คลิกลิงก์หน้าไบโอได้เลยค่ะ